พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็มาฮอดมาถึงเฮือนเพิ่นที่เรียบร้อยแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่บ่เฮือนซานเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่มีแผ่นมีฝา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปะโล่งไปนี่เลยเนาะ สบายดี ใช่แม่เจ้าล่ะ โอ้ แม่เจ้าผู้นั้น ดินน้ำหมู่ โอ้ ได้รถถีบน้อยขี่นำกันแล้วบัดนี้ ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกฝนดินแล้ว มืดฟ้ามืดฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้น้ำหยัง ใช้น้ำไหล ไหลปุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮือนสาวแพรว แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่างมืดๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดี
ใช้ ใช้ ใช้น่ะ ไปเรื่อยๆ สบายดีก็ได้ <laughs> ขี่รถไปเรื่อยๆ อันนี้ ใช้ได้ผู้อันนั้นน่ะ ลูกอันสาวแพรวเพิ่นน่ะ
สบายดีแหละ
ผู้นี้บ่ สีชมพูนี่ เสื้อสีชมพูนี่บ่ เอ้า ผู้ใด ผู้นี้ ผู้น้อยนี่
สบายดี
โดย สบายดี เฮ็ดหยังน้อนั่น ตากเสื้อผ้า กู้เสื้อผ้า ฝนตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตากหลายดีเนาะ พุ้นน่ะ เฮือนหลังใหม่เพิ่นก็บ่แม่นง่าย อันนี้เฮือนซานเจ้าบ่นี่ เฮือนซานผู้นี้บ่ เอ้า ข้อยละว่าเฮือนหลังนี้บ่แม่นบ่ โอ้ เฮือนสาวแพรวเพิ่นน่ะแม่นหลังนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็คิดว่าหลังนี้บ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง นี่หลังสภาพเฮือนซานเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เละพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เซาเซ สภาพเฮือนซานเพิ่นก็เซ็กซี่หน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พี่มาพี่ล่ะ มาพี่ โตนะ มาพี่ มาพี่เจ้า มาพี่ สบายดีไหม
บายดี
โดย น้องหยังนี่น่ะ
น้องหมี
น้องมี แม่นบ่ น้องหยัง น้องหยังก่อ น้องหมี
น้องหมี
อายุจักปี
4 ปี
4 ปี โอ้ แม่เจ้าชื่อหยัง
ชื่อเป็ด
เอ้า ชื่อเป็ด นั่ง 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 ชื่อหยังก่อ ชื่อหยังก่อ มาพี้ มานั่งพี้ มานั่งเว้าพี้ ไป แม่ชื่อหยัง เว้าดีๆ
ชื่อแพรวา
ชื่อแพรวา เจ้าอยู่นำไผลูก
เฮาอยู่กับแม่เฮา
อยู่กับแม่สองคนบ่ โดย อีหล่าได้เฮียนหรือยัง หืม อีหล่าเฮียนแล้วบ่
โดย โดย
เฮียนแล้ว
เฮียนแล้ว
โอ้ พ่อเด้
พ่อยังบ่ได้มา พ่อตายแล้ว
อ้าว พ่อตายแล้วบัดนี้ พ่อเจ้าตายคือพ่อเจ้าปะแม่ไป
ยังตายแล้วเลย
หืม เจ้าจักอยู่บ่ล่ะ ว่าพ่อไปไส หืม
พ่อยังบ่มา
พ่อยังบ่ได้มา พ่อหนีปะแม่บ่ โอ้ อีหล่าฮู้บ่ว่าพ่อปะแม่
ฮู้
ฮู้ คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
เอาไหม
คิดฮอด พ่อชื่อหยังลูก หืม พ่อเจ้าชื่อหยัง
พ่อติ่ง
หือ
พ่อติ่ง
พ่อติ่ง
พ่อติ่งเสียแล้ว
เพิ่นเสียแล้ว โอ้ แม่นบ่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ละ พ่ออีหล่านี่เสียแล้วบ่ เอ้า เพิ่นเสียซั่นติ เอ้า อีหล่าคือฮู้ <laughs> บ่ลูก อีหล่าคือฮู้ว่าพ่อเสียแล้ว
ฮู้ติ
ฮู้บ่ เหิงแน่ลูก เพิ่นเสียเหิงแน่บ่ อีหล่าคิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด โดยเด้อลูก
โดย
เออ มานี่ อัน ซื้อขนมมาฝากอีหล่าเด้อ
เด้อ
โดย
มีบ้านเฮานะ เออ ตะปันว่าปะ มีปัน ปัน ปัน กินหน่อยก็ตุกกินตุเดะ ตุกกินตุเดะ
ไผอันนี้ ผู้ใดล่ะ ฮะ ว่าเอื้อยน้องเดียวกันบ่
ฟั
งๆ อีหล่า แม่ถาม อีหล่าอยู่กับแม่สองคนบ่ลูก แบ่งกันลูก แบ่งกัน น้อยๆ ก็ยัง น้อยๆ ก็ยังฮู้จักว่าพ่อเสียเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่อีหล่าอยู่นำแม่น่ะมีความสุขบ่ลูก หืม
เฮาเจ็บนี่ เจ็บ ผ้าบาดมือ
ผ้าบาดมือ อยู่ไสลูก ไส เจ้าเฮ็ดเองบ่ โอ้
เอาเด็กเด็ก
เพิ่นแบ่งปันกันพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs>
นี่นะ
เคยกินอยู่บ่ลูก เคยกินอยู่บ่ เคยกิน
เคยกินอยู่
โอ้ โดย โดย อีหล่าอยู่เฮือนหลังนี้เนาะลูกเนาะ ฝนตกบ่รั่วบ่ลูก หึ รั่ว
เฮาบ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนเลย แล้วอีหล่านอนไสซะ
เฮานอนอยู่ใน
เออ แต่ว่าฝนตกอันใส่เพิ่นเนี่ยก็บ่ได้นอนเลยแม่นบ่ เพิ่นลุกขึ้นมานั่งหั้นนะเนาะ เว้าเป็นอยู่ได๋นี่ นี่พี่น้องเอ้ย อ้าว ไปเลยพ่อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสาวนวลก็สิถามแม่เพิ่นเนาะ แต่ว่าสาวนวลก็บ่ฮู้เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวสาวแพรวเพิ่นดอกพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องลูกสาวเพิ่นว่าพ่อเพิ่นเสียแล้วเนาะ แต่ว่าแม่นหรือบ่ก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ โดย ใส่ลูก ได้ยินข่าวว่าอีหล่าได้ห้องน้ำใหม่บ่ อยู่ไสเลย ไป พาแม่ไปเบิ่งดู ป้า พ่อแม่พี่น้อง ห้องน้ำงามเพิ่นพุ้น ลูกสาวเพิ่นก็ฮู้อยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ งามนี่เนาะ นี่เนาะ เห็นบอกก็เดือยอีกพ่อแม่พี่น้อง แห่ทรายเนาะ ป้า คืองามแท้ลูก นั่งเลยบ่ โอ้ หัวส้วมแบบนั่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งเลย อีหล่าดีใจบ่ลูก
ดีใจ
ดีใจ เฮ็ดได้ดีใจ เย้
โอ้ย อยู่นี่
เอ๊ะ
ไปขี้กันนะ
อ้าน ไปขี้ได้แม่ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย
อุ้ย อุ้ย ดกนี่
ไป โอ้ย พี่น้อง นี่ก็คือสภาพเฮือนซานเพิ่นเนาะ พี่น้องเนาะ ก็สิทรุดโทรมแหน่จักหน่อย พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่กับผัวเพิ่นแต่กี้คือว่าเป็นเฮือนเหง้าบ่ หรือเฮือนหยัง สาวนวลก็บ่ฮู้ดอกเนาะ ต้องถามสาวแพรเพิ่นเบิ่ง พี่น้องเอ้ย สภาพเฮือนซานเพิ่นเนาะ พี่น้องเนาะ อ่ะ แล้วสาวนวลก็สิเข้าไปถามทางสาวแพรเพิ่นเนาะ ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพิ่นมันแม่นคือลูกสาวน้อยเพิ่นว่าอยู่บ่เนาะ พี่น้องเนาะ โอเค พี่น้อง ฝนตกฝนดินเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ ป๊าด ตาย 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 พี่น้องเอ้ย ลำบากลำบน เข้าขึ้นไปหาเพิ่นก่อนเนาะ ฝนบ่รั่วบ่เนาะ
หัวเลยค่ะ
รั่วเนาะ
มันตกแห้งนี่โอ้ยอยู่ก็บ่ได้แล้วมันพระคือแบบนี้เลย
โดยสบายดี
สบายดี
อยู่กับไผเนาะเจ้านี่นะ
อยู่กับลูกกับน้องชาย
น้องชายบ่
โดย
พ่อแม่เด้ซะ
พ่อแม่เพิ่นไปเฒ่าตัวน้อย
เพิ่นบ่ได้อยู่นี่
โดย
กินเฮ็ดกินหยังแต่ละมื้อซะ
ไปหากินแกงหมกแกงหน่อไม้จ้ำแจ่วไปให้ได้บ่มี
ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะ
ครับพอมีอยู่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ด
เอ้าเฮ็ดจั่งใดซะ
ไปหารับจ้าง หาลูกบอกลูกไม้
ไปซื้อกิน
มาขายโดยได้ซื้อ
อายุเจ้าเท่าไหร่แล้ว
21 ปี
21 ปี เอามีหยังสินึ่งข้าวบ่
แม่น
นึ่งแล้วแหละนึ่งโลด <laughs> ตั้ง
น้ำร้อนก่อน
น้ำร้อนก่อน
โดยน้ำร้อนเลยจังสิค้าง
โดย ลูกสาวเจ้าอันผู้อันข่อยเว้านำน่ะน้อยๆน่ะ
โดย
4 ปีบ่เพิ่นน่ะ
แม่น
หน้าตาคือเจ้าเดะ เว้าเป็นยังบ่ได้บ่ได้ทีนี้นะ4 ปี แล้วผัวเจ้าเด้ซะ
ผัวน้องก็อันผัวน้องมีก็ได้ปะกันปะตั้งแต่น้องมีได้1 ปีพุ่น
ปะกัน
ปะแม่นปะได้3 ปีปลายแล้ว
แล้วมันยังบัดนี้เลาเสียบ่หรือว่าแนวใด
ผัวคนที่สองที่เสีย
นางหล้านี่ว่าพ่อเสียว่าซั้น พ่อเพิ่นเองบ่หรือว่าพ่อ
พ่อ
พ่อน้า
คนที่สองพ่อน้า
อยู่นำกันได้ปีสองปีแล้วเพิ่นเสีย
แม่น
เสียอยู่นี่บ่
เสียอยู่บ้านพุ่น
บ้านใดบ้านผัว
บ้านพีน
โอ้พี่เหนือพี่ใต้
อันที่ท่านนะน่าจะเป็นที่ใต้บริพีนเหนือ
โอ้พินบ่ไทยหั้นล่ะว่ะ
โดย
โอ้ก็ใกล้แถวบ้านข้อยพู้นละ มันมีพินเหนือพินใต้เนาะมันก็เว้าบ่ถูกคือว่า ได้ใช้ชีวิตแหละอยู่นำลูก
โดย
มีกินบ่มีแล้วก็อย่าเนาะ
โดย
อยู่พากันนอนอยู่นี้เนาะ
แม่น้องชายสามคนเลยนอนอยู่นั้นส่วนน้องเลยนอนอยู่นอก
ส่วนเจ้านอนอยู่นอกนี้
โดย
เอ้า แม่หญิงแฮ่งนอนอยู่บ่อนเปลี่ยว
ให้น้องชายนอนน้องก็บ่นอนเด้
ก็พ้นหัวแล้วก็ว่าได้มุงหยะมุงหยังเนาะ
โดย
เพื่อนนี่อยู่สร้างมานี่จักปีแล้วนี่นะ
20 ปลายปีแล้ว
แต่พ่อแต่แม่บ่
แม่น
อ๋อสิว่าแต่ปู่แต่ย่าพู้นจักบัด
24 25 ปี
โดยโดย ต้นเซเนาะ
โดย
โดยโดย นี่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เคยเข้ามาจักเทื่อ หลายคู่หลายคนก็เห็นอยู่เนาะเขาเข้ามาหาไปย่างน่ะป่า
ปานินเบาดีซื้อมาให้
เรานี่ซื้อมาฝาก ยังเต้นลองๆอยู่เนาะ ถามเบิ่งก็รู้เรื่องพ่อเราเสียแล้วหั้นน่ะ
อืม
ก็เลยว่างงเอ้าคือว่าแม่ฮ้างมีฮ้างข้อยก็งงหั้นนะเขาใส่คลิปเจ้าน่ะ
ทั้งแม่ฮ้างแม่หม้ายเด้อ
แม่หม้ายแหล้วเนาะ
โดย
ทั้งฮ้างทั้งหม้ายอันนี้น่ะ
โดย
ถ้าว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตก็คือว่าถ้าบ่เว้าทั้งฮ้างทั้งหม้ายก็คือว่ามันคนลาวเราก็สิบ่รู้เนาะ
โดย
ผู้ลางคนก็คือว่าแหละทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำเนาะเพิ่นก็ว่าบ่งามเว้าฮ้างเว้าหม้ายหั้นนะบ่งาม
โดย โดย
แต่ว่าเพิ่นอยากให้เว้าว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
โดย
แม่เลี้ยงเดี่ยวคนเดียวเนาะคือลูกคนหนึ่งสมมุติเจ้านี่เนาะ
โดย โดย
โดยโดยแต่ยังบ่ได้คิดอยากมีลูกมีผัวบ่
ก็คิดอยู่
ดมอยู่บ่คุมื้อนี้
ก็บ่ได้ลมแหละ
จั่งใดซะ <laughs>
แชตกันพากัน FC ฝั่งไทยเพิ่นก็แชตมาหั้นน่ะ
โอ
ก็แชต้มาให้กำลังใจแชตมาถามข่าวเรื่องเจ็บเป็นนี่แหละ
บ่ถ้าว่าข้อยขอถามตรงๆเนาะอันนี้มันก็มีอยู่เนาะพ่อรักที่เพิ่นก็เว้าอยากได้ลูกได้เมียนี่นะ
โดย โดย
ก็อยู่ไกลพอสมควรก็คือว่าแหละต่างประเทศ
โดย อืม
สหรัฐอเมริกาพู้นล่ะเนาะ
โดย
แต่ว่าแต่เพิ่นก็อายุหลายแล้ว50-60กว่าแต่ว่าอยากมีลูกมีเมียหั้นนะ
โดย
ทางเจ้าก็คือสิรับเพิ่นได้บ่สมมุติว่า
ก็รับได้นะอายุก็บ่เกี่ยว
หือ บ่
ขอเพียงแต่เพิ่นรักจริง
จั่งซั้นบ่
แม่น รักลูกรักเมีย
บ่ได้เกี่ยวกับหน้ากับตาอีกบ่
แม่นบ่เกี่ยว
โดยโดยโดยสมมุติว่าเพิ่นอยากได้นี่เอาไปแล้วเจ้าสิไปนำเพิ่นอยู่บ่
ก็น้องก็ต้องอัน
ฮะบ่ลูกเจ้าเพิ่นก็ให้เอาไปได้
คิดเบิ่งก่อน โดย
คิดเบิ่งก่อน
โดย
โอ้ลมกันก่อนเนาะ
แม่นต้องโอ้ลมกันก่อน
โดยโดยเดี๋ยวสาวนวลก็สิคุยกับเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็ว่าหน้าตาบ่เกี่ยวแท้บ่เนาะสาวแพรวนี่ <laughs> ไปเห็นหน้าตาว่าโอ๊ยข้อยบ่เอาข้อยบ่มักเด้บ่ไหวบ่ได้ใด
แท้ โอ้ย คนหน้าตาหล่อหน้าตาดีก็ฮักเดียวบ่ฮักเดียวก็บ่เอาคือเดียวเดะ
โดยโดยโดยมันบ่เกี่ยวกันแนมาฮักเดียวใจเดียวเนาะ
แม่น
คะแนนมามักเราแล้วก็พากันสร้างสาเนาะ
แม่นฮักเราแล้วก็ฮักลูกเรา
โดยโดย
ฮักครอบครัวเราแล้วก็ฮักกันได้ในสิ่งที่เราเป็นทุกมื้อนี้หั้นนะ
รับที่ว่าเราทุกข์เรายาก
แม่นเราทุกข์เรายาก
สมมุติว่าทุกข์ก็เอาบ่
โดย
ถ้าว่าทุกข์ได้พร้อมเพรียงกันหานี่เอาบ่
โดย
ผู้รวยมันแฮ่งเอาเด้อเนาะ <laughs> เออเพิ่นก็พออยู่พอกินอยู่เนาะตามที่เพิ่นก็พูดคุยกับสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่สาวนวลก็ส่วนหลายก็บ่ไปได้มักไปแบบสอดรู้สอดเห็นแบบสิแนะนำให้เอาผู้นี้มักผู้นั้นได้บ่มักเดะ
โดยโดย
เพราะว่าทางที่เพิ่นก็ พูดคุยเหิงอยู่เนาะว่าหาให้พ่อแหน่ว่าซั่นนะแต่บ่ฮู้ว่าหาแล้วเพิ่นก็สิมักบ่เนาะมันก็มีอีกส่วนหนึ่งเดะ
โดย
แม่น ถ้าว่าเพิ่นมักฮักอีหลีก็คือว่าแหละ แต่ว่าเฒ่าก็บ่เกี่ยวเนาะบ่สำคัญแต่ว่า
โดย
อีกอย่างก็คือว่าแหละคุมื้อนี้มันต้องเซ็นหรือว่า อิหยังจดบันทึกเรียบร้อย เนาะก่อนสิเอาคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยประเพณีลาวเรา
โดย
แต่ว่าทันได้ทันเอาอีกอย่างมันก็ บ่รู้กกปลายสาเหตุอีกเนาะ
แม่น
บ่มีหลักฐานพยานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเยาะ เปิดใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดใจว่าบ่าวเฒ่าหรือว่าบ่าวหนุ่มเนาะเปิดใจคะแนนฮักเดียวใจเดียว
ส่วนหลายก็อยากได้ทางบ่าวเฒ่าแหละเพิ่นรักเราหั้นนะ
<chuckles> บ่
แม่นส่วนอายุแบบเท่าเทียมกันนี่น้องก็บ่เอาเดะ
อื ม เจ้าเคยผ่านมาแล้วบ่
แบบน้องลมไผก็ต้อง30ปีขึ้นไปหั้นนะ แต่อายุ25ปีก็น้องก็เคยเอา
อื
เอาแต่ผู้เพิ่นเสียหั้นแหละ
มอืมๆๆ
เพิ่นก็รักน้องเดะ
โอ้เพิ่นเฒ่าบ่อันผู้เสียนี่
น้อง บ่ได้เฒ่าอายุเพิ่นน่ะ25ปี
โอ้25ปีแต่เจ้า21ปี
แม่น แม่น
เพิ่นดืนอยู่3ปีเนาะ
อยู่กัน4ปี
4ปีเนาะเออๆแม่นๆเพิ่นเป็นหยังเนาะคือหนุ่มน้อยอยู่ก็ได้
โดย เพิ่นนั่นปอดเป็นโรคปอดโรคปอดแล้วก็ไปใส่ชะโลมบัดนี้
อื ม โดยโดยแต่เพิ่นมีลูกมีหยังนำเจ้าคือว่าบ่ได้มี
มีคนหนึ่ง
โอ้ได้กับเพิ่นนั้น
แม่นแต่ว่าลูกก็เสีย
แต่ เสีย
โดย
มาบ่เฮิงผัวเสีย
โดย
โอ้ยแปลว่าเพิ่นก็ไปนำลูกเลยเนาะ
แม่น
อืมส่วนลูกเด้เจ้าอันไว้ไส ถิ้มในบ้านคือว่าไปถิ้มบ้านผัว
อยู่ในบ้าน
อืมส่วนผัวแม่นอยู่บ้านเกิดเพิ่นเนาะ
โดย
โดยโดยอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนฟ้าอากาศก็ซัดตกแท้ตกว่าพุ่นน่ะบ่หยุดเลย อันนี้ข้อยคิดว่าเรือนเจ้าอันนี้น่ะ
บ่เป็นเรือนเอื้อยเป็นเรือนอ้าย
โอ้เรือนเอื้อยเรือนอ้าย
โดย
บ่มีแผ่นมีฝาเพิ่นก็เนาะ
ม้างออกแล้ว
อืมอ้าวคือม้างออก
ม้างแล้วแต่มีแต่ว่าสิม้างบ่มีไผนอน
โอ้ มีคนเสียใส่บ่หรือว่าแนวใด
บ่มีแต่ว่านอนบ่ได้นะ
เป็นหยัง
แบบมันบ่ดีมันมีแนว
อ้าว
แบบเวลานอนๆก็เพิ่นมักเต็งมักหยังหั้นน่ะเห็นเป็นโตแม่น
อำบ่ โอ้อ้าว เจ้าก็สิเอาไว้เฮ็ดหยังคือบ่ม้างถิ้มเลยซั้น
ก็ว่าสิม้างอยู่แต่ว่ามันยากนำไผ ก็บ่มีเงินแบบต้องย้ายไผก็ต้องจ้างไผ
เอ้าจ้างเพิ่นเท่าใดย้ายไผน่ะ
บ่ ก็น้องก็ยังบ่รู้
อืมประมาณ400-500ติ
เป็นพันผู้ใดเดี๋ยวนี้น่ะ
เป็นพันบ่
แม่น
โอ้ย้ายแต่เรือนหลังนี้ออกมาใส่เรือนหลังนี้
โดย
หรือว่าเจ้าก็ต่อเพิ่นบ่
บ่อันเป็นไผของตัวเองนี่แหละ
อืมโดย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 
หัวบ่ได้
โดยคนหัวเนาะ
โดย
โดย เอา หม้อนึ่งไฟเจ้ามอดเด้อ
ดังถ่าน
ดังถ่านบ่
โดยะ
เอ้า คือบ่มีแสงซั่นน่
แม่น เตาลุ
เตาลุบ่
โดย
โอ้ เตาลุ เตาบ่ดี พ่อแม่นี่คือว่าเหิงๆ เพิ่นมาเทื่อหนึ่งบ่
แม่น เดือน 2 เดือน หรือว่า 3 เดือนเพิ่นมาหาลูกเทื่อหนึ่ง
เพิ่นหาเงินแบบเข้าสวนบ่
แม่น
โอ้ โดย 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินเสียง ขอโทษขออภัยเด้อ ฝนตกเนาะ โดย ก็สิประมาณนี้เนาะ สาวแพรวเนาะ ก็บ่รบกวนเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ สิว่าแนวใดเดี๋ยวมาพูดคุยอีกทีหนึ่งเนาะ โดย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ สาวนวลก็สิได้อำลาพาจาก สบายดีเด้อสาวแพรวเด้อ โดย โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจาก หรือว่าทุกคนไปก่อน ก็อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ทางสาวนวลนี่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี